สวัสดีครับทุกคนครับ ใครอยากแต่งตัวดีขึ้น ใครอยากมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นนะครับ คลิปนี้ต้องดูเพราะผมจะเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ 4 อย่างที่ผมได้เรียนรู้มาตลอดปี 2020 ที่ผ่านมา ซึ่งจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้พัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันนะครับ ใครสนใจก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Nuttakit Taengthai Instagram ด้วยนะ dust_ntk ส่วน Facebook Page เนี่ยชื่อเดียวกับ YouTube นะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า คลิปนี้นะครับก็จับเข่าคุยกันแบบผู้ชายผู้ชายเลยนะครับสำหรับเรื่องราวที่เกริ่นไปแล้วตอนแรกว่า 4 เรื่องอะไรที่ถ้าคุณรู้แล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณปรับ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คุณจะมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นนะครับโอ้โหบอกเลยว่าคลิปนี้นั้น ถือว่าเป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่จะทำให้พวกเรามีการพัฒนาตัวเองที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับโดยสิ่งเหล่านั้น 4 อย่างผมลองผิดมาหมดแล้ว ก็ไม่ได้เรียกว่าลองหรอกนะจริงๆแล้วมันก็คือความไม่รู้ แต่พอเรารู้แล้วเราก็เลยอยากจะมาแชร์สิ่งที่เรารู้แล้วเนี่ยมาให้กับเพื่อนๆเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์นะครับกับหนุ่มที่ชอบพัฒนาตัวเองกันนะครับโอเคครับพูดมาถึงขนาดนี้แล้วอย่าเสียเวลาไปฟังพร้อมๆกันกับเรื่องที่ 1 กันเลยดีกว่าไป และพฤติกรรมที่1นะครับที่ควรหลีกเลี่ยงและแก้ไขนั่นก็คือใส่กางเกงที่มีความยาวไม่สมดุลกับขาของตัวเองไม่ว่าจะเป็นโคร่งเกินไปหรือว่าเติบจนเกินไปโคร่งเกินไปคืออะไรปกติกางเกงของเรานั้นนะครับความยาวที่พอดีก็คืออยู่ในช่วง ไม่เกินกว่าตะตุ่มลงไป 1-2 นิ้วสำหรับคนที่ชอบปล่อยกางเกงให้มีความยาวแบบกองนิดนึงนะครับเพราะถ้ากองมากไปกว่านั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่สมดุลไม่สมดุลคือมันจะรู้สึกว่าผ้าเนี่ยมันไปกองอยู่ข้างล่างเยอะเกินไปแล้วมันทำให้คุณดูขาสั้นเพราะว่ามันเป็นการพรางสายตาของคนที่มองมาแล้วทำให้คุณดูแบบขาสั้นจนกางเกงมันลงไปกองนั่นคือความยาวที่เกินไปนะครับ และสำหรับการเติบที่เกินไปนะครับนั่นก็คือ เวลาคุณใส่กางเกงแล้วคุณ มีปลายขากางเกงที่มันสูงกว่าขาคุณเนี่ยขึ้นไปมากกว่า1นิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะครับ2นิ้วคือแบบสุดๆแล้วก็คือมันเติบมากฟีลลิ่งมันเหมือนกางเกงของน้องชายแต่เอากางเกงของน้องชายมาใส่มันไม่สมส่วนและมันทำให้ช่วงขาคุณดูสั้นด้วยนะครับเพราะว่าเนื้อผ้าเนี่ยจะทำให้คนที่มองมารู้สึกพรางสายตาว่าขาคุณมีพื้นที่แค่เท่านี้เองทั้งที่ มันมีความยาวเท่านี้มันเป็นการทำให้ขาคุณดูเล็กลงโอเค ทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ work เพราะว่ามันทำให้คุณดูเสียบุคลิกภาพและทำให้สัดส่วนสรีระของคุณเนี่ยดูไม่น่ามองโอเคผ่านไปแล้ว1เรื่องนะครับใครที่ แก้ไขแล้วเนี่ยก็จะได้สัดส่วนที่ดีและสรีระที่สมส่วนนะครับ การแก้ไขนั้นก็คือ รบกวนใส่กางเกงบวกลบไม่เกินตะตุ่มอยู่ที่ความยาว 1-2 นิ้วเท่านั้นนะครับ2ครับ การใส่เสื้อที่ไม่สมส่วนคือโคร่งเกินไปนั่นเองเสื้อที่สมดุลและพอดีกับหุ่นของเราเนี่ยนะครับ จะทำให้คุณดูมีสัดส่วนและบุคลิกภาพที่น่ามองเสื้อที่โคร่งเกินไปหรือแคบมากเกินไปจะทำให้คุณดูไม่สมส่วน อธิบายให้ฟังนะครับวิธีการดูเสื้อเนี่ยให้ดูที่หัวไหล่หัวไหล่มันควรพอดีกับจุดตัดของเรา สังเกตเวลาช่างวัดเสื้อนะครับที่จะตัดสูทหรือตัดเสื้อเชิ้ตเขาจะมีปุ่มตรงหัวไหล่ให้วัดแล้วยาวมาถึงตรงนี้นะครับนั่นแหละให้เราใช้ตรงนั้นเป็นเกณฑ์ในการดู ตัวรอยต่อของเสื้อระหว่างชิ้นแขนและชิ้นลำตัวเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าถ้าอยู่ใช่แปลว่ามันถูกต้องแต่ว่าถ้ามันเลยไปแบบนี้ นั่นแปลว่าเสื้อคุณโคร่งมากเกินไปอันนั้นใส่นอนได้แต่อย่าใส่ไปข้างนอกเพราะมันไม่เท่และถ้ามันอยู่แบบนี้แปลว่ามันเล็กเกินไป อาจจะเป็นเสื้อกีฬาในบางประเภทที่เราเผลอใส่แล้วมันเป็นเสื้อที่แบบคล้ายๆกับบนสูทอะไรประมาณนั้นก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าถ้าเป็นเสื้อปกติแล้ว ไม่ควรใส่นะครับ โอเค เราก็รู้ไปแล้ว2เรื่องนะครับแบบรวดเร็วผมเองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย บอกเลยว่ามีบ่อยมากมีความเข้าใจว่าการใส่เสื้อรัดแบบ รัดสุดๆเลยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มัน perfect มันทำให้เราหุ่นดีขึ้น แต่เมื่อมาถึงวันนี้ผมรู้สึกว่าการใส่เสื้อที่พอดีตัวแบบไม่รัดและไม่หลวมจนเกินไปมันทำให้บุคลิกภาพของเราดูดีและเพิ่มความมั่นใจในส่วนอื่นๆได้มากกว่าเยอะเลยครับโอเคเป็นไงตอนนี้มีใครเริ่มแบบอ๋อแล้วบ้างหรือว่ามีใครที่รู้อยู่แล้วหรือว่าได้รู้แล้วจากคลิปนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับว่าเวลาปรับปรุงไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง โอเคก็คอมเมนต์เข้ามาได้เราไปต่อกันเรื่องที่3เลยนะครับข้อ3อันนี้ผมเพิ่งได้รับความรู้มาแบบไม่นานเลย นั่นก็คือการใส่เข็มขัด ร่วมกับ suspender suspender คืออะไร suspender ก็คือ สายเอี้ยมที่เราเรียกกันในภาษาไทยนั่นแหละครับคือสายที่ใช้รัด บนลำตัวผ่านไหล่ไปเพื่อที่จะให้คงสภาพของกางเกงไม่ให้มันหลุดลงไป ทำไมเขาถึงไม่ให้ใส่ suspender ร่วมกับเข็มขัดนั่นก็เพราะว่าฟังก์ชันในการใช้งานนะครับมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นการใส่2อย่างในร่างกายของคนคนเดียวกันเนี่ยมันไม่จำเป็นและมันไม่สวย suspender ในอดีตนะครับเขาใช้สำหรับหนีบกางเกงที่ไม่มีหูเข็มขัดและไม่มีเข็มขัดรัดเพื่อป้องกันกางเกงเนี่ยหลุด ส่วนเข็มขัด ก็มีฟังก์ชันการใช้งานเช่นเดียวกันนั่นก็คือรัดเอวของเราเพื่อให้ รอบเอวเนี่ยมันพอดีกับลำตัวของเรา ไม่ให้กางเกงหลุดเพราะฉะนั้นฟังก์ชันมันซ้ำซ้อนไม่จำเป็นต้องใส่ร่วมกันเด็ดขาดครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งการใส่ suspender กับเข็มขัดเหมือนเป็นการสร้างเส้นที่ทำให้คนมองมาแล้วมันตีกรอบให้ลำตัวเพราะฉะนั้นจะทำให้ลำตัวของเราเนี่ยถูกมองมาแล้วสัดส่วนไม่ตรงกับความเป็นจริงอาจจะทำให้คุณดูแบบตัวหนาเกินไปหรือว่าแบบทำให้คุณรู้สึกแบบ ตัวขดมากจนเกินไป คือสรีระมันจะไม่ตรงตามความเป็นจริงเพราะมันมีเส้นมาตีกรอบใส่ลำตัวเราโอเค อันนี้ก็รับรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมเองนี่ก็เคยพลาดอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็เลิกไปแล้วแหละโอเคเร็วๆเลยไปถึงข้อที่4แล้ววันนี้ทำเวลาได้ดีมากๆเพราะว่าตอนนี้ก็จะหมดเวลา ที่จะอยู่ในสตูแล้วต้อง move แล้วนะครับสำหรับข้อที่4นะครับไปฟังพร้อมๆกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กด follow ผมเนี่ยฝากกด follow ด้วยนะครับ subscribe ด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยก็ยิ่งดีเลย น่ารักมากถ้าใครทำแล้วก็ไปต่อกันที่ข้อที่ 4 กันเลยดีกว่าครับไปโอเคครับแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับข้อที่ 4 ของเราเนี่ยเองครับสำหรับข้อที่ 4 นั้น บอกเลยว่ามีประโยชน์กับหนุ่มๆออฟฟิศมากเลยครับก่อนอื่นขอเล่าหน่อยนะเพราะว่าอันนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วก็อดีตเนี่ยผมเคยใส่เนคไทเพราะเราจะมาดูเรื่องเนคไทกันนะเนคไทเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมใส่แล้วอยู่ใน range ประมาณนี้ ลงสะดือ ด้วยความไม่รู้ แต่ก็มีคนที่เขาอยู่ในวงการคลาสสิก menswear นะครับก็ให้คำแนะนำมาว่าจริงๆแล้วการใส่เนคไทที่มันเหมาะสมเลยอ่ะก็คือต้องอยู่ใน บริเวณของหัวเข็มขัดไม่ยาวจนถึงเป้าและไม่สูงเติ่งขึ้นมาจนถึงอยู่ในบริเวณของสะดือ นั่นแหละบริเวณเข็มขัดเป็นบริเวณที่เหมาะสมที่สุดในการให้ปลายเนคไทอยู่เพราะว่ามันจะทำให้รูปร่างของคุณดูสมส่วนแล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีและมองในมุมของ เรื่องของ กฎการใส่ เนคไทนะครับก็เป็น วิธีที่ถูกต้องนะครับตามธรรมเนียมของเขาอ่ะก็นั่นแหละครับหลายๆคนก็อาจจะกำลังแบบใส่แต่ว่าการผิดพลาดเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าอย่าไปทำให้ตัวเองเสียความมั่นใจในการแต่งตัวนะครับทุกคนเราเนี่ยก็คือ ไม่มีใครรู้ทุกคนต่างที่จะต้องเริ่มต้นจากความผิดพลาดกันก่อนแล้วก็พัฒนาปรับปรุงกันมาเรื่อยๆครับอย่าให้สิ่งที่เราผิดพลาดเนี่ยไปลดความมั่นใจแต่ให้เปลี่ยนมาเป็นความเจ๋ง skill ที่เพิ่มขึ้นความรู้ที่มีมากขึ้นนะครับก็พัฒนาตัวเองกันไปเรื่อยๆครับสนุกดีก็สำหรับวันนี้ครับผ่านไปแล้ว4ข้อนะครับหวังว่า ต้องมีสักข้อหนึ่งที่ให้ประโยชน์กับทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะครับไม่มากก็น้อยหลายคนอาจจะรู้แล้ว2ข้อรู้แล้ว1ข้อก็ ถือว่ามาร่วม remind ไปพร้อมๆกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่รบกวนเวลานะครับมารบกวนเวลาแค่สั้นๆนะใครที่มีคอมเมนต์หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอธิบายเรื่องอะไรหรือว่าไปหาข้อมูลอะไรมาเพิ่มเนี่ยก็ยินดีมากๆเลยนะครับยิ่งบางคนเนี่ยแบบไม่ได้อยากเข้าไปอ่านเองบทความบางอย่างที่มันเป็นข้อมูลเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันก็อยู่ในซอสที่แบบค่อนข้างแบบหายากบางทีต้องนั่งกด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 ไปแล้วก็แบบถึงจะได้เจออันนี้ก็เหมือนแบบเอามาแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังไปจะได้ดูแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ นิดนึงฝากติดตามช anel นะครับณัฐกิจแต่งไทยด้วยนะ YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยรวมถึง Instagram ด้วยนะครับ @dust_ntk นะครับก็ จะพยายามทำคอนเทนต์ออกมาต่อเนื่องเรื่อยๆทั้งเป็นการพัฒนาตัวเอง remind ตัวเองไปด้วยแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆหนุ่มๆที่รักในการพัฒนาตัวเองนะครับได้รู้ไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาพอดีเลยสำหรับสตูดิโอก็ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ ในคลิปถัดๆไปนะก็จะเป็นเรื่องอะไร ไม่รู้เนาะ โอเค ไม่รบกวนเวลาแล้วครับขอให้มีความสุขนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Someone else but you.